ถามว่า มันเกิดจาก global warming เพราะฝีมือมนุษย์หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย เรื่องนี้คนไม่เกี่ยว ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอยู่เรื่องของ solar radiation กับเรื่องของภูเขาไฟระเบิด แล้วก็ เถ้าภูเขาไฟเนี่ยมันไปบัง ไอ้แสงอาทิตย์ไม่ให้ทะลุถึงโลก หนาวๆร้อนๆเนี่ย มันเกิดมาเป็น cycle มันเป็นวัฏจักรเหมือนกัน ตอนนี้เราไม่รู้เราอยู่ตรง ร้อนสุดแล้วมันจะเย็นลงหรือยังไงหรือยังร้อนต่อไปอีก แล้วมนุษย์จะสูญพันธุ์ไหม สูญพันธุ์แน่นอน ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัว ทีนี้ ส่วนนี้มันเกินความ มันเกินความรู้ของมนุษย์ไง เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า ถ้านับจากปีพศสองพันห้าร้อยไปเนี่ย อีก สี่พัน ปีมนุษย์สูญพันธุ์ ไม่เชื่อผมก็อย่าตาย รอดูอยู่ แล้วถามว่าเกิดเพราะอะไร เพราะดวงอาทิตย์เนี่ยแตกออก เป็นสองดวงสามดวงสี่ดวง โลกร้อนทนไม่ไหวตายกันเรียบ เล่าให้ฟัง ไม่ต้องเชื่อตรงนี้ไม่ต้องเชื่อ แต่ว่าเล่าให้ฟัง ถามว่าที่มามีไหมมี อันนี้จะให้ดูรูปทะเลในสมัย เมื่อ อ่า ห้าพัน หกพัน ปีมาแล้วนะครับ นี่คือชายฝั่งทะเล ส่วนนี้ที่มันไม่ท่วมเนี่ย แถวจังหวัดนครปฐมเนี่ย เพราะเมื่อก่อนแม่น้ำแม่กลองออกตรงนี้ แม่น้ำแม่กลองเมื่อก่อนไม่ได้ออกสมุทรสงคราม ออกตรงนครปฐม ถ้าท่านไปนครปฐมยังจะเห็นคลองเล็กคลองน้อยเนี่ยที่เป็นไอ้ distributary channel ของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ที่ทำให้เกิดเดลต้าใหญ่เนี่ย ยังมีอยู่ดูได้ ตรงนี้คือสันดอนปากแม่น้ำแม่กลองเดิม เมื่อสมัย ห้าหกพัน ปีที่แล้ว นู่นชายฝั่งขึ้นไปอยู่ถึง <coughs> สุพรรณถึงอยุธยาโน่น มาตะวันออกนี่ขึ้นไปถึงเฉียดเฉียดสระบุรี แล้วก็วกลงมาแปดริ้ว ลงลงมานี่ นี่ที่อำเภอลาดหลุมแก้ว ขุดลงไปหน่อยเดียวเจอหอยละ หอยตะโกรม นี่หอยตะโกรมในดินนี่ตัวยาวอย่างนี้เลยนะ หอยตะโกรม ที่ลาดหลุมแก้ว ไปหาอายุมาแล้วได้ ห้าพันห้าร้อย ปี ถ้าท่านปลูกบ้านเมื่อ ห้าพันห้าร้อย ปีที่แล้วท่านปลูกตรงไหนนี้ปลูกไม่ได้ เพราะฉะนั้น อยากให้ตระหนักว่า ไอ้เรื่อง climate change เนี่ย มันเป็นธรรมชาติ ไอ้เรื่องไปพยายามจะลดคาร์บอนไดออกไซด์น่ะดี ทำไปเถิด แต่อย่าเลยเถิด เพราะว่า ปัจจัยที่สำคัญคือ solar radiation ตัว control ใหญ่อยู่นู่น พระอาทิตย์โน่น ส่วนนี้มีส่วนช่วยมันจะไม่มีมี อย่าลืมว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับ ใครปล่อยมากที่สุด สัตว์ในทะเล สัตว์ทุกชนิดที่มีเปลือกแข็ง ไม่ว่าจะเป็นปะการัง ไม่ว่าจะเป็นหอย มันต้องเอาไบคาร์บอเนตจากน้ำทะเลเนี่ยมาทำให้เป็นคาร์บอเนต แล้วก็ปล่อย ซี โอ ทู ขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคาร์บอนไดออกไซด์ cycle เนี่ยมาจากสัตว์เปลือกแข็งในทะเล แต่ในขณะเดียวกันทะเลก็เป็น sink เพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์มาถูกฝนลงมาก็กลายเป็นไบคาร์บอเนตลงลงน้ำทะเล cycle นั้นมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่าตัวปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในโลกเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากทะเลนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ greenhouse gas ที่พูดกันหรอกไม่ใช่ ส่วนนั้นเป็น greenhouse gas ที่เกิดจากโดยธรรมชาติ แล้วยังมาจากป่าอีก เพราะพืชไม่ใช่เอาครับเอาออกซิเจนอย่างเดียวคายคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนคนพยายามจะลดลดไปเถอะไม่ว่ากัน แต่อย่าไปลืมว่ามันมีปัจจัยอื่นๆอีกเยอะ ซึ่งเราควบคุมไม่ได้ ไม่งั้นต้องเก็บหอยเก็บคอรัลออกจากทะเลให้หมด เอาไหมล่ะ แล้วมาสร้างเจดีย์หอย เดี๋ยวผมดูเวลากันแล้วเดี๋ยวผมเลยเถิดไปถึงไหนถึงไป เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวกลางวัน เดี๋ยวท่านอธิบดีไม่ได้พูดหรอก เดี๋ยวผม วัฏจักรของหาดอันนี้ไม่อยากจะข้ามแต่ขอขอปรารภค่อยอย่างนี้นะครับว่า อันนี้จากหาดซึ่ง <coughs> คือหาดไซเคิลมันเป็นอย่างนี้ครับ พ้นฤดูมรสุมเนี่ย หาดจะเริ่มสะสมตัว โดยคลื่นเล็กที่เข้าฝั่งเนี่ยจะพาเอาสันทรายนอกฝั่ง เอาตะกอนนอกฝั่งเนี่ยเข้ามา ทับถมที่หาด ถ้าหากว่ามีสันทรายนอกหาดจะอยู่ใต้น้ำหรือเหนือน้ำก็ตามแต่สันทรายเนี่ยจะค่อยเคลื่อนเข้าหาฝั่ง ถ้าท่านอยากจะรู้เนี่ยขอความกรุณาไปนั่งอยู่ที่ แหลมตะลุมพุกก็ได้ หรือชายฝั่งสุราษฎร์ชายฝั่งเมืองนครเนี่ยได้หมดเลย แล้วไปเป็นระยะไม่ต้องไปทุกวันก็ได้ สองสามอาทิตย์ไปทีก็รอดูดาวตอนน้ำลง แล้วท่านจะเห็นสันทรายซึ่งมันติดไอ้ หาดโคลนเนี่ย มันจะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาจนทั้งชิดฝั่งจนทั้งผนวกกับฝั่ง แหลมตะลุมพุกเนี่ยชัดเลยนะมันจะค่อยเคลื่อนเข้ามาจนทั้งชิดฝั่ง พอชิดฝั่งอันนั้นนะคือช่วงที่หาดเนี่ยสมบูรณ์ที่สุด แต่พอหาดสมบูรณ์คือส่วนนี้แต่พอเสร็จแล้วเนี่ยมรสุมมามรสุมก็จะเริ่มคลื่นแรงพอคลื่นแรงก็จะพัดเอาทรายเนี่ยออกออกออกฝั่งไป ออกฝั่งไปก็ไปกองนอกฝั่ง ซัดไปซัดไปพาเอาทรายทั้งหมดไปกองนอกฝั่ง ก็กลายไปเป็นสันทรายนอกฝั่งเป็น offshore bar จะจมน้ำหรือว่าโผล่เหนือน้ำนั่นไม่ใช่ประเด็น cycle มันจะเป็นอย่างเงี้ยคือ หมดฤดูมรสุม คลื่นเล็กจะเอาทรายเข้าฝั่งฤดูมรสุมคลื่นใหญ่จะเอาทรายออกฝั่ง cycle มีแค่นี้นะครับทีนี้ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือว่า longshore current เนี่ยคือถ้าคลื่นมันขนานฝั่งเนี่ยมันก็เข้าเข้าออกออกอย่างเงี้ย เมื่อไหร่มันมี longshore current เนี่ยมันจะพาทรายขนานไปกับฝั่งด้วย แต่ในขณะเดียวกันเมื่อมันพาไปเนี่ยก็มีทรายจากแหล่งอื่นเข้ามาแทนที่ ถ้าไม่มีใครไป upset ไอ้ความสมดุลในส่วนนี้เนี่ยชายฝั่งก็จะยังอยู่ ปัญหามันเกิดเพราะกิจกรรมของมนุษย์เป็นหลักเนี่ยมันทำให้ทรายที่เคยลงทะเลเนี่ยหรือว่าตะกอนที่เคยลงทะเลมันน้อยลงนะครับวัฏจักรของหาดขอปรารภไว้แค่นี้นะว่าเวลาเห็นหาดถูกกัดเซาะอย่าเพิ่งตื่นตกใจรอให้ครบปีก่อนว่ากลับมาไหม สาเหตุของการกัดเซาะชายฝั่ง แต่เดี๋ยว ลืมปรารภไปนิดว่า ข้อมูลจากเกาะหลัก ซึ่งเป็นมีนซีเป็นเป็นเป็นสถานีวัดระดับน้ำทะเลปานกลางของประเทศไทยเนี่ย ขณะนี้น้ำทะเลไทยยังไม่ยังไม่ขึ้น ยังเป็นเส้นตรงอยู่อย่างนี้อยู่ แต่ว่า ระดับน้ำทะเลที่ สัตหีบ กับที่ เกาะหลักประจวบนี่ ต่างกันยี่สิบเซน ทางประจวบนี่สูงกว่าทางเกาะทางสัตหีบยี่สิบเซน ถามว่าเป็นเพราะอะไร ไม่รู้ เดาหนึ่ง survey ผิด เพราะว่าอย่าลืมว่าการตั้งหมุดหมุดระดับความสูงทั่วประเทศเนี่ยเขาต้องใช้วิธี survey แล้วเขามีสูตรคำนวณนะฮะว่าร้อยกิโลเมตรเนี่ยความผิดพลาดไม่เกินสี่เซน จากเกาะหลักประจวบไปถึงสัตหีบมันกี่กี่กี่ร้อยกิโลอ่ะ มันผิดเกินยี่สิบเซนได้อยู่แล้วอ่ะ ไปทั่วโลกกว่าจะไปถึงดอยอินทนนท์ยิงผิดเยอะเยอะใหญ่เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ first order leveling ที่กรมแผนที่ทหารทำกันเนี่ยนะอย่าไปนึกว่าไม่ผิดนะผิด ตอนเราทำกรุงเทพสุดเราบังคับเลยว่า ผมไม่ให้สี่เซนนะร้อยกิโลเมตรผมให้หนึ่งเซนเท่านั้น เขาต้องตั้งสองทีมทีมหนึ่งอยู่ตั้งต้นที่เขาหลาวที่ปากท่อ อีกทีมหนึ่งตั้งจากเขาแก่นจันทร์ที่ราชบุรีมาเจอกันที่วงเวียนใหญ่ถ้าเจอกันบวกลบไม่ไม่ไม่ถึงหนึ่งเซนอยู่ได้ถ้าเกินหนึ่งเซนกลับไปตั้งต้นใหม่ เพราะว่าอย่าลืมว่า survey เนี่ยความผิดพลาดถ้านักเรียนเคยเรียน survey เนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้ยฝีมือเรา close loop หรือไม่ close ผิดได้มากน้อยแค่ไหนนู่นผู้เชี่ยวชาญการโยธาอยู่นู่น เรื่องของพลังงานคลื่นและกระแสน้ำกระแสน้ำเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์สุพัฒน์ท่านจะปรารภผมไม่ยุ่งด้วยหรอกแต่ว่า ข้อมูลมันไม่ชัดไง แต่ว่าการกัดเซาะมันเกิดมากสุดเวลาเกิดพายุปัญหาที่มันอยู่มันอยู่ตรงนั้น มีอยู่ปีหนึ่งคลื่นเข้าที่ปนาเระ หาดหายไป ลึกเข้ามาเนี่ยสามสิบเมตร หายวับไปกับตาเลย ปริมาณตะกอนลดลงอันนี้เป็นเรื่องจริง เรื่องจริงมากๆเลยเฉพาะการสร้างเขื่อนกั้นน้ำในแม่กั้นน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็ดีแม่น้ำสาขาก็ดีเนี่ยทำให้ปริมาณตะกอนลดลงเนี่ยนะครับ จากเดิมเนี่ยตะกอนที่เคยลงทะเลเนี่ยมีมากถึงกว่า หกสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ชายฝั่งทรุดตัวลงเมื่อกี้แสดงให้ดูแล้วนะครับว่าการทรุดตัวเนี่ยมันมีจริง แล้วก็สมุทรปราการสมุทรสาครกรุงเทพ ทรุดทั้งนั้นแหละ ระดับระดับน้ำทะเลสูงขึ้นยังไม่แน่นอนนะครับแต่ว่ามันมีดาวเทียมโทเฟกซ์ ที่วนอยู่รอบโลกเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ย บอกว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยระดับน้ำทะเลสูงขึ้นประมาณ สองจุดแปด มิลลิเมตรต่อปี นี่ World Data สองจุดแปด มิลลิเมตรต่อปีแต่ประเทศไทยนี่เกาะหลักยังไม่กระดิกเลยอ่ะ เรื่องที่ห้าคือเรื่องกิจกรรมของมนุษย์ นี่ผมมีเวลาอีกสิบห้าอีกห้านาทีอันนี้จะพูดเรื่อง นี่จะให้ดูปริมาณตะกอนแม่น้ำเจ้าพระยาที่นครสวรรค์นะครับ ก่อนสร้างเขื่อนภูมิพลเนี่ยกว่าหกสิบล้าน พอสร้างเขื่อนสิริกิติ์นี่มันลงมาเหลือแค่นี้แล้วนี่ตรงนี้สิบล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะลงมานี่ปัจจุบันนี่ไม่ถึงห้าล้านลูกบาศก์เมตร และนอกจากนี้เรายังมีเขื่อนอะไรอีกบ้างเขื่อนกิ่วลม และยังมีกิ่วคอหมาที่ลำปางอีกสองเขื่อนนะกิ่วลมกิ่วคอหมาอยู่อยู่แม่น้ำวัง ทางฝั่ง <coughs> ขวาของแม่น้ำมีเขื่อนทับสะเหลา มีเขื่อน กระเสียว ทางฝั่งตะวันออกก็มี เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แล้วยังเรายังมีคลองระบายน้ำออกจากแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งผันน้ำลงไปสู่ทุ่งต่างๆทางปีกซ้ายปีกขวาของแม่น้ำเจ้าพระยาล้วนแต่พาตะกอนดินลงไม่ให้ลงทะเลทั้งนั้นแหละ คลองชลประทานทั้งหมดก็เป็นตัวการที่เอาตะกอนดินเนี่ย ไปสู่ไร่นาแทนที่จะปล่อยให้ลงทะเล เพราะฉะนั้นตะกอนก็ไม่ลงแม่น้ำมันไม่ลง ปากอ่าวสิแล้วมันจะไปกัดเซาะได้ไงอ่ะตะกอนมันลดลงอ่ะ แต่ energy ของคลื่นลมกระแสน้ำยังเท่าเดิมอ่ะ ปัญหานะครับแต่ว่าไม่สร้างเขื่อนก็ไม่ได้ไม่มีน้ำจะใช้ ทำไงอ่ะ ป้องกันการกัดเซาะ อันนี้แสดงรูปให้ดูนะไอ้วงนั่นคือวงที่ บริเวณนั้นตรงกลางนี่คือบางกะปิ ทรุดไปแล้ว หนึ่งจุดแปดหก เมตร วงนี้คือวงซึ่งทรุดมากกว่าหนึ่งเมตร กิจกรรมของมนุษย์สร้างเขื่อนกักเก็บน้ำสร้างทางรถไฟถนนอาคารบ้านเรือนขวางการเดินทางของตะกอนสู่ทะเล ทางรถไฟถนนเพชรเกษมถนนรพชถนนอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยติดกับตะกอนติดทั้งนั้นจะลงทะเลลงไม่ได้ติดบ้านเรือนราษฎรอีกติดหมด เราเป็นตัวการที่จะห้ามตะกอนลงทะเลนะครับแล้วก็ยังไปขุดอีกต่างหาก การสร้างเขื่อนดักตะกอนเพื่อไม่ให้ตะกอนพัดพาไปตามชายหาดเมื่อไหร่ตรงไหนดักตะกอนเหนือขึ้นไปถูกกัดเซาะทุกคนรู้อยู่ว่า มีคดีขึ้นฟ้องศาลมาตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อย ชนะแพ้กันมาแล้วศาลถึงศาลฎีกา ใครอยากจะไปใช้ไปคัด คำคำตัดสินศาลฎีกาดูได้การขุดบ่อเลี้ยงกุ้งชิดชายหาดทำลายป่าชายเลนขุดร่องน้ำสารพัด รูปนี้ถ่ายตั้งแต่ก่อนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เอ้ยไม่ใช่เขื่อน ประตูน้ำอะไรล่ะ ปากพนังอ่ะชื่ออะไรนะ อุทกวิภาคประสิทธิ์ จะสร้าง ตอนนั้นมาดูเพราะว่า อี ไอ เอ บอกว่าเอ้ยมีนากุ้งแค่ สี่พัน พอบินดูก็เกือบ สองหมื่น เดี๋ยวนี้มาดูหน้าตามันไม่เป็นอย่างนี้แล้วแถวนี้เป็นเวิ้งน้ำไปหมดแล้ว การแก้ไขการกัดเซาะชายฝั่ง สลายกำลังคลื่นลดความเร็วกระแสน้ำชายฝั่งป้องกันคลื่นยักษ์เพิ่มปริมาณตะกอนลงสู่ทะเลหยุดยั้งการทรุดตัวชายฝั่งห้ามกิจกรรมที่ทำลายศักยภาพของชายฝั่งส่งเสริมกิจการที่เพิ่มเสถียรภาพ ผมจะพยายามไปเร็วนะครับเพราะเดี๋ยวผมมีเรื่องที่ผมจะคุยกับท่านเรื่องที่หกอ่ะ อันนี้คือ tetrapod ที่ชายฝั่งฟูจิ coast ของญี่ปุ่น tetrapod แต่ละตัวเนี่ยหนักห้าสิบตันอ่ะ ทำใจว่าเราเราถ้าเราต้องสร้างอย่างนี้เราจะสร้าง แต่ไม่ต้องสร้างหรอกเพราะคลื่นของเราไม่แรงเท่าคลื่นแปซิฟิกของญี่ปุ่นแต่ว่าให้ทำใจไว้ว่าอย่าไปกลัว นี่เราสร้างกันอย่างนี้ นี่ปากคลองจำไม่ได้แล้วสมุทรสาคร บางคนก็ปักเสาปูนนึกว่ามันจะ work ว่ากันนะ ปักเสาปูนเสร็จเอายางใส่ ปักไม้ไผ่ ปักไม้รวก ใส่กรอกทราย sand sausage ทำรอยอันนี้เข้าใจว่า ปากคลองเทพานะจำไม่ได้แล้วแต่คิดว่าใช่ ถูกรอยต่างๆนี่ ให้ดู storm surge สักนิดหนึ่ง ตอนไต้ฝุ่นเกเข้า ไชยาเนี่ยที่ที่บ้านทุ่งมหา ตรงนี้บ้านทั้งนั้นนะที่เป็นกองไม้เนี่ยบ้านทั้งนั้นแหละทะเลตรงนี้ ตูมเดียวเท่านั้นกลายเป็นกองไม้เลยอ่ะ รับจ้างรื้อถอนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบ แล้วให้ดู seawall ที่เขาใช้กันสึนามิหรือกัน storm surge อันนี้ที่ฟูจิโคสเหมือนกัน ทีนี้ผมจะมาปรารภเรื่องที่ผมอยากจะคุยกับท่านคือพยายามสรุปว่า เรื่องที่คุยกันมาแล้วรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะทีนี้ผมจะมาคุยกับท่านเรื่อง การจัดตั้งคณะทำงาน แต่ผมต้องหาโพยก่อนผมเขียนไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ เพราะว่า โอเคครับ คือก่อนอื่นเนี่ยจะต้องจัดตั้งคณะทำงาน สหวิทยาการนะครับ multidisciplinary เพื่อร่วมกันจัดทำแบบจำลอง ขอใช้ภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งนะฮะคือแบบจำลองกระบวนการและวิธีการวิเคราะห์เพื่อการตัดสินใจเมื่อมีหลายตัวแปรนะครับคือ multivariable decision making processes and analysis นะครับ ถามว่าใครบ้างที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด มีใครบ้างก็แล้วแต่ ภาควิชาการที่เกี่ยวข้อง ถามว่าภาควิชาการที่เกี่ยวข้องมีมีใครบ้าง ด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งกายภาพทั้งชีวภาพ ทั้งระบบนิเวศ ทั้งด้านทรัพยากร เศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี ความมั่นคง ต้องมีตัวแทนหมด ภาคประชาสังคม บรรดา ผู้แทนประชาสังคมจะเป็นอบต.เทศบาลอบจ.จะเป็น ใครก็ตามแต่ ที่อยู่ชายฝั่งรวมทั้งภาคเอกชนด้วย แล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทำไมต้องเอาผู้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไปด้วยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยมันมีหลายหลายส่วนนะ เวลาเราจะทำระบบการป้องกันเนี่ยหนึ่งคือผู้ที่ได้รับประโยชน์ตรง คือกลุ่มเป้าหมายเราอยากจะเซฟพื้นที่นี้เพื่อคนกลุ่มนี้ แต่จะมีผู้ได้รับผลกระทบจะมีจะมีแน่ๆ ถ้ามีผู้รับผลกระทบชดเชยอย่างไร ทีนี้เมื่อพูดพูดถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยมันมีผู้ที่ ตัดสิน กับผู้ที่ตรวจสอบ ปนอยู่ด้วย ผู้ที่ตัดสินก็คือ คณะรัฐมนตรี ไปรัฐสภา ไปไปครมจากจริงๆจากเจ้ากระทรวงก่อนด้วยซ้ำจากกระทรวงก็ไป เข้าครมครมไปรัฐสภา ผู้ตรวจสอบจะมีเยอะเลย ยิ่งยิ่งสมัยปัจจุบันนี้โอ้โหผู้ตรวจสอบนับไม่ถ้วน กรรมกรรมาธิการของสองสภาอาจจะหลายชุดคตง คณะกรรมการสิทธิ์ ผู้ตรวจการแผ่นดิน สื่อมวลชนประชาชน องค์การอิสระตามมาตรา หกสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญ ซึ่งกำลังจะจัดกำลังจะออกกฎหมายกัน ต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าใครบ้างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับขั้นตอนไหน เนี่ยต้องต้องคิดให้ชัด แต่ว่าส่วนที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องประชาชนทั้งหมดต้องให้เขามีส่วนร่วมตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้น ทีนี้ ส่วนวิชาการต้องดูอะไรบ้าง ไปปรึกษาหารือกัน แต่ไม่พ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรอก เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องสังคม เรื่องของเทคโนโลยีที่จะใช้ เรื่องของเรื่องของความมั่นคง พื้นที่ไหน ก็ไปว่ากันว่าจะเอาพื้นที่ไหนบอกต้องตัวเป้าหมายชัดแล้วแต่มาดูว่าจะทำพื้นที่ไหนก่อนหลัง เพราะมันต้องไปจัด priority จัดอย่างไร ก็ต้องไปตกลงกัน เพราะนั้นถึงว่าต้องจะมันจะต้องใช้ไอ้ตัวแปรไอ้ multi variable decision making ไง ทีนี้ เมื่อมันจะเมื่อจะทำอย่างนี้เนี่ย กระบวนการเนี่ยมันจะต้องถามให้ชัดก่อน ขอพูดเรื่องกระบวนการนะครับ อำนาจอยู่กับใครบ้าง อำนาจนี่คือตัวใครถือกฎหมายบ้างเอาว่างั้นเถอะ พื้นที่ในใครถือกฎหมายบ้าง แล้วในในผู้ถือกฎหมายนั้นใครผู้ใครเป็นผู้ตัดสินใจส่วนใหญ่ก็อธิบดี นอกจากบางเรื่องอาจจะมีคณะกรรมการดูแลอีกชั้นหนึ่ง อย่างเช่นคณะคณะกรรมการป่าไม้อะไรพวกนี้เนี่ย คณะกรรมการอุทยานอะไรเนี่ยเขาอาจจะโอเวอร์รูอีกทีหนึ่ง เงินที่จะใช้จะมาจากไหน แผนเป็นยังไง ก็ต้องร่วมกันทำแผน แผนรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เมื่อมีแผนแล้วเนี่ย ระบบสนับสนุนคือ logistic support ทั้งหมดเนี่ย เอามาจากไหน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นระบบสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เถอะ logistic support ก็สำคัญ แล้วก็ เอาคนมาจากไหน นี่เราเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะคิดว่าก็จ้างเอาสิ เนี่ยเราสร้างปัญหาให้ตัวเราเองโดยการจ้างโดยที่ไม่ดูรายละเอียดให้ครบวงจรเนี่ยนะฮะ อันนี้ต้องคิด ทีนี้ พอมันมีพอมันมีตัวแปรหลายๆตัวแล้วเราสามารถ identify ตัวแปรได้หมดแล้ว ต้องมาตกลงว่าจะประชุมกันอย่างไร เพราะว่า ต่างคนต่างมีอำนาจหน้าที่ เวลาจะประชุมประชุมประชุมกันยังไง เรื่องของการ รักษา ความสุภาพเรียบร้อย การให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นเรื่องสำคัญ ต้องให้เป็นระดับระดับแรกเลย แล้วก็ต้องตกลงตกลงกันว่าเมื่อมีความขัดแย้งจะแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างไร การตัดสินใจจะตัดสินโดยกระบวนการอะไร เพราะว่าเราจะเริ่มทำแบบจำลองให้ แต่ว่าท่านผู้มีอำนาจท่านอาจจะไม่ฟังก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปคิดกระบวนการว่าเมื่อเกิดปัญหาความขัดแย้งจะทำอย่างไร วิธีที่คนไทยชอบทำคือเลื่อน เลื่อนไปก่อน เย็นๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ แต่ว่าออมชอมได้ก็ออมชอมกัน หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมซะ ก็ได้เหมือนกัน วิธีการประชุมเนี่ย มันจะต้องมีประธานต้องมี secretary ที่เข้มแข็ง แต่ว่าการประชุมเนี่ย ข้อสำคัญข้อที่หนึ่งก็คือว่าอย่าให้ใคร dominate การประชุม คนนั้นลุกขึ้นพูดแล้วพูดอีกนี่ต้องไม่ให้ต้องไม่ให้ ต้องให้เป็น brainstorming session ต้องให้เป็นการระดมความคิดเห็น ก็หมายความว่า ทุกคนต้องได้พูด รู้ทุกคนต้องมีสิทธิ์ชี้ตัวให้พูด ใครพูดแล้วห้ามพูดอีกจนกว่าจะครบรอบ แล้วก็ในรอบแรกนี่ห้าม แย้งความคิดคนอื่น ห้ามเลยห้ามแย้งความคิดคนอื่น ความคิดจะเป็นยังไงก็ตามแต่การทำความคิดให้เล็กลงเนี่ยมันง่ายกว่าความคิดให้กว้างขึ้น ปล่อยให้กว้างให้เต็มที่ก่อนอย่าเพิ่งไปแย้งเขา แล้วพอรอบสองค่อยๆจับมารวมกัน แล้วค่อยๆดูค่อยๆช่วยกันกรอง แล้วมันจะมาเอง ทีนี้การประชุมอย่างนี้เนี่ยเสียเวลาเสียเงินคนมีสติปัญญามากๆงานท่านเยอะ ก็จะต้องมีระบบที่ไป support อยากจะแนะนำระบบ Delphi คือ ทุก ภาคส่วนวิชาการเนี่ยจะมี expert อยู่ ซึ่งจะเป็นที่ปรึกษา แล้วก็